สวัสดีครับ ตัวนี้จบไปแล้วกับงานของลูกค้านะครับ ตัวไซส์ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ เป็นเคส Montech เอ็กซ์ สอง Mesh Glass Panel นะฮะ เป็น ประตูกระจกนะฮะที่ปิด ครึ่งบานนะครับผม หรือฝั่งเดียวนะครับ ไม่สามารถเปิดได้นะ ใช้ น็อตขันสี่ด้านนะครับ เป็นกระจกน็อตขันนะครับ เป็น อาร์ จี บี fan พัดลม อาร์ จี บี สาม ตัวนะครับ ข้างหน้า สอง ข้างหลัง หนึ่ง นะครับ มี power supply เป็นตัว เป็นตัว Max เอ หกห้าศูนย์ บี เอ็น หรือว่า หกร้อยห้าสิบ วัตต์นั่นเองนะครับ เป็น เอ็ม เอส ไอ นะครับผม อมองไม่เห็นแล้วนะครับ เพราะว่าผมปิดอีกฝั่งหนึ่งไปแล้วนะครับ เมนบอร์ดใช้ เอ็กซ์ เก้าเก้า แซด เอ็กซ์ เก้าเก้า อี วี สาม ครับ ตัวนี้ จะ มีจำหน่ายแยกด้วยนะครับเมนบอร์ดนะฮะ มีจำหน่ายแยกนะครับ แรมใช้ Micron สามสิบสอง กิกนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ bus สองพันสี่ สี่ ตัวนะครับ นี่นะ สอง ตัว นี่ สอง ตัว สี่ ตัวนะครับ อ่า เมนบอร์ดตัวนี้ใส่ได้ สี่ ช่องพอดีเลยนะครับผม ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ซี พี ยู มองไม่เห็นแล้วนะ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ อ่า ลูกค้าเลือกใช้ สองหกเก้าเจ็ด เอ วี สี่ นะครับ เป็น Intel Xeon นะครับ พัดลม ซี พี ยู หรือว่า ซี พี ยู fan นั่นเองนะฮะ ก็ที่หมุนอยู่เนี่ยนะ เก้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ หก ท่อนะครับ ซ็อกเก็ต สองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับ การ์ดจอเป็น NVIDIA Quadro นะครับ อ่า รุ่น เอ็ม สองพัน นะครับผม Solid State Disk ข้างในนู้นนะฮะ ห้าร้อยสิบสอง กิกนะครับ หนึ่ง ตัวนะฮะ การ์ดจอนี่มีขายแยก มีจำหน่ายแยกด้วยนะครับ พัดลม ซี พี ยู ก็มีจำหน่ายแยกนะครับ แรมก็มีจำหน่ายแยกนะครับผม อของทางร้านนะฮะ รวมถึงเมนบอร์ดด้วยนะฮะ ก็ท่านใดสนใจก็คลิกเข้าไป ติดตามร้านค้ากันนะครับ แล้วก็ไปเลือกดูสินค้ากันนะฮะ มีทั้งจำหน่ายแยกแล้วก็เป็นคอมประกอบเป็นชุดอย่างนี้เลยนะฮะ ก็เลือกอ่าสเปคได้นะครับผมเลือกทั้งแรมทั้ง ซี พี ยู การ์ดจออะไรต่างๆนานาได้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะฮะ แปะไว้แล้วนะครับที่ลิงก์นะฮะใต้คำอธิบายนะครับผมโอ้โหต้องย้ำหน่อยนะ ก็ ค้าขายกันหน่อยนะทำหากินหน่อยนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามนะสำหรับ คลิปสั้นๆคลิปนี้นะครับผมนี่นะฮะก็ดุดันแล้วก็สวยงามอยู่นะครับผม พัดลม อาร์ จี บี สาม ตัวพอนะ พอให้ดูแบบสดใสชื่นบานตานิดหน่อยนะครับผม ฝากไปดูด้วยนะครับผมก็ขอให้สนุกกับการใช้คอมขอให้มีความสุขการใช้คอมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรื่องงานเรื่อง ธุระเรื่องเกมเรื่องพักผ่อนหย่อนใจเพลิดเพลินอะไรต่างๆนานาที่ต้องใช้คอมนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ กราบสวัสดีครับ